สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายพามาอัปเดตน้ำฝนเมื่อวาน ตกแฮงแฮง ป่าข้าว มีแต่หญ้า มีน้ำท่อไหล ฝนมันแฮงเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนๆ เบิ่งแน่ น้ำล้นท่ง อันนี้ตกมื้อวานใหม่ๆ สดๆ คือมื้อวานนี่จ้า ยายเพิ่งมามื้อวันที่ 15 นี่นะ โอ้ย ข้าวคือเป็นจั่งซี้ เบิ่งข้าวตายเพื่อนๆ ตาเอาฝุ่นขี้ไก่มาใส่ มันเข้มโพด เบิ่งหม่องมันบ่ถืกฝุ่น หม่องใดบ่ถืกฝุ่นผักงาม หม่องใดเอาฝุ่นมากองไว้ ตายจ้า เบิ่งแน่ล่ะ ฝุ่นทางมันบ่ถืกฝุ่น อันนี้ฝุ่นขี้ไก่กินมัน แม่นเบิดทิวนี่ ไฮ่นี่ก็เกือบหมดเลย นี่ สภาพของข้าว ให้งามหลายมันเลยงามโพด บ่ได้เอาลงมา อย่าฟ้าวไปย่ำคันเนี่ย คือยางพี่น้อง ทำไมมันอยากไหว้แล้ว ฝนตกแฮง ห้องน้ำตัวนี้น้ำไหลจนแห้งแล้วนะ มันไหลเซาะคลองยาง หน่อไม้บงใหญ่ มันเป็นแมงเหรอบ่นอน หน่อบงจ้าเพื่อนๆ หน่อบงใหญ่ อยากเบิดหน่อแน่แล้วล่ะ หน่อบง บ่แม่นหน่ออันนี้ หน่อบง ปีนขวมจั่งซั้นกล้องไหม ของงาไผ่เด้อเพื่อนๆ ไปต้ม หมวกก็สิงาไผ่เกาะเอาไปตั๊ว แหนงก็หลายอยู่ เอาไปยำหน่อไม้ส้ม นี่แหนงมัน ไปยำหน่อไม้ส้มบ่ ปลายมัน นี่อันหนึ่ง ไม้อยู่หัวไฮ่ปลายนาเด้อ หลายคือหยัง โอ้ ขึ้นเหี่ยวหมด ของบ่มาหลาย ปัง เฮ้ย เอา เอาคักเอาแน่ อันนี้มันแม่งเหรอบ้างเนี่ย ยำหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ แกงใส่ไก่ ป่องมันขึ้น ตัดออกอีกป่องหนึ่งแล้ว ทั้งกบมันจัง มันแก่อยู่แล้วเนาะ บง แต่ยอดมัน หน่อไม้อ้วนเพื่อน หน่อไม้อ้วนนั่น หน่อบงใหญ่ ที่เป็นบงจักตอกเข่า จักตอกมัดเข่านะ เครื่องบิน มาแห้ง เครื่องบินมาเล่นทุ่ง ไปเบิ่งก่อน บินออกขี้ฟ้าแล้วมันเหลียวบ่เห็น ฟ้าหลาย ฟ้าหลายเหลียวบ่เห็นโตมัน ป้องเดียวในซุปอิ่ม เอาคือเปิดมน เออมดกัด เอาแก้ไปนั่นบ่เอา
บ่
เอาช่วงพี่
หามีบ่
ใส่เบิ่งดู แก้หลายมันกัน ฟันออกแล้วบ่ตัวนี้
นี่ดิ
บ่ตัวนี้ไหม
เอาไปฟันกล่องอันนั้นออก
มีดบางก็บ่เอามา ความมันเตรียมมาแล้วก็บ่ถือมานำ เสียงรถไถนาเขา
ได้เลย
บ่เอาเลย ก็เอาป้องสิ ป้องนั้นก็ได้อยู่บ่
นี่วะ
เอามา เอาเด้อ ตัดแขน เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเพื่อน เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้าแกงไก่ ก็บักใหญ่บักเต แลกันกินดู มันกอหน่อไม้ มันหน่อไม้บงกอใหญ่คัก แหย่กันขึ้นไป ตะล่ำห้าวอีหยังนี่ ตัดไปใส่ก็บ่ได้ มันแหย่กัน ฝนตกพี่น้องมั้ย ตัวยางเขาเจ้าเด้อนี่ ฝนตก บ่ได้กรีด ฟังพี่ยังเป็นของยาย โอ้ย พ่อใหญ่นั่นจับปูน้ำคันแท้ขาดบ่ น้ำคือบกคักแท้ปู จับอีกกระปูอยู่ท้องนา ฟังทางกำนี้เป็นของเขาเจ้า นี่ ฟังทางกำนี้เป็นของเขาเจ้า น้ำมันไหล งาไม้ลงมาอัดคลองเหมียงไว้ เป็นตะร่องรอยของน้ำ พี่น้องเบิ่งร่องรอยของน้ำมันไหลหล่น หล่นจากหนทาง หนทางไปนี่ หนทางเที่ยวไปไฮ่ไปนาเขาเจ้า โอ้ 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 คลอง คลอง ห้อยน้ำท่วมเขา ทางเทิงพุ้นก็งามแล้ว น้ำท่วมเขา นี่เป็นไผ่น้อยเด้อเพื่อน ขี้มันหล่นลงมาแล้วมันก็เกิด เบิ่งดูบาดนี้ วิธีของยายได้ฝ่ายนี่ เป็นดินป่าสวนของยาย ที่มันหล่นลงมาจากต้นนี่ ต้นของเขาเจ้ามันขูลงมา มันเป็นขี้ พอเป็นขี้แล้วมันก็ตายเด้อเพื่อนๆ ไม้เป็นขี้แล้วมันก็ตาย หมากที่มันหล่นลงมา มันก็จะมาเกิดอยู่พี้บัด เกิดอยู่ในที่ของยาย ฮกปานดงเลยบัด สนุกกินยามมันเป็นหน่อ ทางต้นที่มันใหญ่มาแน่แล้ว มันก็สิเป็นหน่อแล้วเพื่อนๆ เห็นบ่เนี่ย มันเริ่มเป็นหน่อแล้วเด้ ขนาดปีเดียว มีหน่อแล้ว ปล่อยให้มันใหญ่ ปีหน้าเฮาสิได้กินหน่อมัน โป่งออกมาจากลวดหนาม นี่เป็นลวดหนามที่อยู่ฝั่งของยาย มันไปเกิดอยู่ในพุ้น ฝั่งนี้เป็นของเขาเจ้าเลย อันนี้ก็เป็นขี้คือกัน ได้ ก่อนนี้บ่ตายเพราะมันบ่เป็นขี้ หน่อบง หลายพี่น้อง นี่ อันนี้ฝั่งของยาย